รั้วลวดหนามบ้านหนองยะแก้วแต่เช้าด้านผู้ว่าสระแก้วหอบหลักฐานประท้วงเขมรเตรียมดำเนินคดีผู้บุกรุก
อนุทินปัดตอบทูลเกล้าครม.บอกให้รอก่อนแต่อารมณ์ดียิ้มแย้มทักทายสื่อขณะเข้าสภา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะพุธที่ 17 กันยายน 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักษ์ครับ
และจอยสจีค่ะ
เริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาป่วนอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงที่เราเข้ารายการแล้วก็มีรายงานสดเข้ามานะคะแต่ว่าเป็นบริเวณบ้านหนองย่าแก้วตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งกว่าจะเสร็จสิ้นปาไป 4-5 ทุ่ม
ครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าในเพจของทางฝั่งกัมพูชามีการรายงานสถานการณ์ว่าช่วงเช้าเอาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะแล้วมาประจันหน้ากับทางฝั่งของทหารไทยโดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่ามาแต่เช้าเลยคราวนี้ล่ะฉันจะจับพวกแกจับเข้าคุกให้หมดเลยเอาคุณผู้ชมดูค่ะ ให้สบายใจอะค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังต้องตามกันต่อนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับล่าสุดครับทางกองทัพภาคที่2นะครับได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝั่งกัมพูชาได้มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะฮะรายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างไรมีหลายข้อเลยนะฮะเดี๋ยวมาตามกันช่วงหน้ารวมไปถึงกระแสข่าวนะครับทางด้านของการเมืองคุณอนุทินครับล่าสุดมีกระแสว่าจะมีการทูลเกล้าคณะครม.เย็นวันนี้ครับรายละเอียดจะเป็นยังไงตามมันต่อช่วงหน้าครับ
และรวมไปถึงข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะตอนนี้เขมรวิ่งป่าราบโดนแก๊สน้ำตาและกระสุนยางด่วนๆช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
การแสดงดนตรี Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation นำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์จากศิลปินชั้นนำและวงดนตรีแจ๊สบิ๊กแบนด์มหาวิทยาลัยมหิดล 27 กันยายนนี้ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
Digital Skill Roadmap คนไทยเรียน ประเทศไทยรอด ส่งลูกจ้างยกระดับทักษะดิจิทัลวันนี้ ลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุด 250% สมัครเลยบนแอปทางรัฐ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ depa.or.th
อ่ะ1 2 3
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
เท่
เหมาจ่ายสูงสุด 15 ล้าน
แต่มีเงื่อนไข
ใช่ ซึ่งถ้าพี่เป็น1 ใน 10 โรคร้ายแรง
อ่ะ
วงเงินของพี่ก็จะได้เบิ้ลสูงสุดเป็น 30 ล้าน
แต่ต้องกรอกประวัติสุขภาพตามจริง
แล้วพี่จะได้ความคุ้มครองตามนี้
ตรงไป
ตรงมา
อลิอันซ์อยุธยา โทร 1373
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว แก้ไอ ขับเสมหะ อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ยาแอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟ
ตราเสือดาว
ฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชวนน้อง ๆ มาสนุกกันที่ SX Kids Zone ในงาน Sustainability Expo 2025 พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก พื้นที่การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น และกิจกรรมให้ความรู้ในรูปแบบเสวนาสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อเด็ก ๆ ไปพร้อม ๆ กับช้อปปิ้งสินค้าของผู้ประกอบการรุ่นจิ๋วกับ Kids Weekend Market พบกันวันที่ 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ8ชั้น LG ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amarin Baby and Kids
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
ภัยพิบัติสะเทือนพลเมืองโลก ถึงเวลาปรับตัว ร่วมมืออย่างยั่งยืน Sustainability Expo SX 2025 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน 10 วันจัดเต็มตื่นตากับเทคโนโลยี ฟังเสวนาตัวอย่างการลงมือทำจริง เต็มอิ่มจากเหล่าเชฟชื่อดังช็อปสินค้าดีต่อโลก ครบจบในที่เดียว SX 2025 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ซื้อเนสกาแฟเบลนด์บลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม 1 ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต 20 บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟวันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 ยังเหงาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง หลินจือมิน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีส่วนช่วยในการนอนหลับ ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง แชมพูไบโอเวท
คุณผู้ชมคะพูดยังไม่ทันขาดคำคิดว่าไม่น่าจะใช่ความเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่บ้านหนองยาแก้วเอาอีกแล้วค่ะมวลชนชาวเขมรนะคะมีการปลุกระดมกันมาแล้วก็สร้างความวุ่นวายพยายามจะบุกมารื้อรั้วลวดหนามอีกแล้วนะคะโดยวันนี้เกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้นแล้วก็ทางฝั่งของไทยตำรวจเข้ามาเสริมแทนนะคะโดยเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนกัมพูชาตะโกนโวกเวกโวยวายหลังจากนั้นก็เกิดเหตุวุ่นวายชุลมุนเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ពួកនេះនៅវាសរុបគ្នាវាពួកវាច្រើនណាបងប្អូនលឿនអ្នកនៅខាងក្រៅមកអស់ស្រុក។
ทัพภาคที่2ย้อนกลับไปถึงเรื่องเหตุการณ์วันที่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นก็คือที่ ฝั่งของทางพระวิหารนะคะที่ช่องอานม้าทีนี้เมื่อวานนี้เรานำภาพนำเสนอไปแล้วว่าเขาพาเจ้าหน้าที่ IOT เนี่ยขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เราก็เลยเข้าไปเตือนว่าคุณทำไมไม่บอกก่อนคุณบอกเราแค่ครึ่งชั่วโมงมันไม่ทัน
ไม่ทันน่ะ
เราก็ขอคุยแค่นั้นคือคุยดีๆสื่อสารกันแบบภาษามนุษย์ แต่